สวัสดีครับผม
สวัสดีครับผม ช่องหยัง
มัน แบงค์นนทชัย Official ครับ
โอ้ช่องแบงค์รณชัย Official นะฝากติดตามหมู่ผมด้วยครับผม
เอาที่มา
ว่าจังไดมีถามหยัง
ที่ถามเลยถามเพื่อนเลย
เออ
อันสมัยเฮาตีมวยนำกันเนาะสมัยน้อยๆจากปีขึ้นหลังแล้วนี่
เออ เออ
ก็
10 ปีแล้ว10 กว่าปีแล้ว
15 ปี
แม่น
15 ปีขึ้นหลัง
อ่า
ตอนตีมวยกูเป็นจั่งใดเนี่ยว่าไหมตอนอยู่นำกัน2-3
โอ้
ปีอะอยู่นำกันตลอดเลย
กูอยากหัว หามวยขี้โลก <laughs> มวยขี้โลกขึ้นไปซกมวยก้องจ้องตัวน้อยๆก้องจ้องก้องจ้อง ก้องจ้องมึงสนาจะเกี่ยวมึงอยู่น้ำกู
ชนะ
ชนะไผ
เอ้ย
ไปต่อยอยู่ใต้ ไปต่อยอยู่ตอนนั้นไปต่อยเอ้ยไปต่อยอยู่ใต้ห่มบัก ไปต่อยอยู่ใต้ห่มไม้ไหมเวทีมวยเขาจัดอยู่ใต้ห่มไม้ถือเขาเตะตาบสวงอยู่นะไห้ลงเวที
มีบ่ มีบ่
มี
บ่มี บ่มี บ่มี
โอ
เอาบ่เป็นไงเป็น
้ ฮะ โตเป็นหยังขี่ข้านซ้อมขี่โลกแม่งไอทุกมือ
สมัย
นิ่งเป็นหลับขยับเป็นแดกมวยบ่ซ้อม
จำได้บ่ จำได้สมัยเรียนไหม
ฮะ
เรียนไหม
แลนหยังเขาพากันแลน15-16 กิโลแม่งพากันแลนลัดคลองบ่กู เงือดหลาย
มันบ่มีคนคุมเด้ก็ต้องเรียนรัดตัวเมียเนาะ
โอ้ ขยันตั้งใจเนี่ย คันว่าสิชกมวยนั่น อันนี้เอาดีทางหมอลำแล้ว
ดีทางหมอลำเนาะ
เป็นพระเอกแล้ว
บ่ได้เป็นพระเอกเป็น
ไอ้ คือว่าสิตามรอยยายแหลม
อันนั้นเป็นตลก
เป็นตลกบ่
ตลกอะไรกัน
กูว่าสิจ้างอยู่
จ้างไปเฮ็ดหยังวะจ้างไปเฮ็ดหยัง
ไปหาเก็บบักพร้าวอยู่แล้วไปบ่แถวนครปฐมแถวสามพราน
บ่แม่น บ่แม่นลิงบ่แม่นลิง
เอาบ่
บ่แม่นลิง โอ้ยเนาะ
เป็นจั่งใดชีวิตหมอลำเป็นจั่งใด
ดีดี
ดีบ่เมื่อยกว่าชกมวยบ่
ดี
อันใดเมื่อยกว่ากัน
มัน เอาชกมวยมันก็ เราก็อยู่แต่ค่ายแม่นบ่ฮอดเวลาก็ไปชก
อ่า
อันนี้หมอลำมันก็ต้องเดินสายเดะเป็นจังหวัดนั้นจังหวัดนี้เดะ
เดินสายโอ้ทุกมื้อวะเถาะทุกมื้อ
ทุกมื้อ กินนอนบนรถ
ป๊าด
กินนอนเทิงรถ
กินนอนเทิงรถ
รถบัสรถบัส
ขี่ก็ขี่ใส่เบาะรถ
จอดปั๊มเขาก็มีหม้องจอดเขาก็มีหม้องจอดเขาก็มีหม้องจอดอยู่
อ๋อจอดปั๊มบ่ โอ้คิดว่ากูคิดว่าทั้งกินนอนทั้งขี่ทั้งเหี่ยวใส่รถบ่แม่นจั่งซั้นแม่นบ่โอ้บ่แม่น
บ่แม่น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  มาเป็นบ่ล่ะปีหน้ามาเป็นบ่เป็นหมอลำบ่
คือ ฮะ บ่เป็นผัวหมอลำก็พอแล้วล่ะ
ได้ข่าวว่า ได้ข่าวว่าแขนน่วมแล้วบ่แม่นติแขนน่วมแล้ว
ฮะบ่50 50 รอโควิดให้คำตอบ
โอ้50 50 อยู่ ไทยฟงไทยไฟก็
ฮะ
บ่ได้ตีเล่นบ่ช่วงนี้
บ่ได้ตีแล้วจัดได้จั่งใดเนาะก็คือจั่งหมอลำนี่ล่ะเนาะเออ
จัดบ่ได้ นี่ครับหมู่ครับสมัยอยู่นำกันสมัยตอนน้อยๆนะครับ สมัยจะอายุ13 14ปี อยู่นำกันนะกินอยู่นำกัน
ครับ
นี่แต่กี้ผมไปแกไปอยู่ค่ายก่อนผมดิไปอยู่มึงไปอยู่ก่อนกูแม่นบ่ส.
แม่นไปอยู่ก่อนเป็นปีพู้นแหล้ว
สุรเดช เอ้าผมบ่รู้เนาะแต่กี้ผาหำนะพี่เบย
เออ
ย่างเล่นในห้องโอ้ยว่าหำใหญ่เถอะน้อยๆมันบ่แม่นผู้ใหญ่ปานนี้แต่กี้มันน้อยๆหนึง
ทำไงวะ
อืม
หลอดๆส่ำกันนี่ล่ะ
ทำได้หน่อยเด้อ
หำน้อยๆบ่ส่ำใดบ่ส่ำใดช่วงนั้นบ่ส่ำใดบ่ส่ำใด
ซกเก่งบ่ซกเก่งบ่ ฮะบ่ส่ำใดบ่
แต่ว่าพ่อ
แต่ก็ซกคู่เอกตลอดเดะ
แต่ว่า
พัทยาชลบุรีระยองจันทน์ชกคู่เอก
เออ
คุยเอาไปไปไปคุยไป
ตลอดเดะ
อันนี้พัทยาเทพประสิทธิ์ไปตีพร้อมกันมีอยู่เด้ครั้งหนึ่งอะนะ
อืม มีเป็นชกคู่เอกเด้ครับชกคู่เอกเด้
อันนี้ก็อันนี้กูเด้กูเด้
คู่หนึ่งคู่สองนี่แหล้วกูบ่อยากว่าหลังคู่เอกกูอย่างนี้อายเขา เออ
ไปอยู่ใหม่ๆเด้ เออแกไปอยู่ก่อนเนาะ
แม่นครับ
แต่ว่าเวลาซ้อมนี่โอ้ขยันคักเด้นี่
แม่นซ้อม
ขยัน
ซ้อมเสร็จแล้วก็ปึ๊บก็สิกินข้าวเสร็จแล้วปึ๊บก่อนนอนก็สิซักเว้าแข่งกันอิหยังประมาณนี้ครับ
แม่นแม่นมีเทื่อหนึ่งมีเทื่อหนึ่งมันแพ้ผมครับ
โอ้ฉัน ฮะไผ
เออ
เทื่อหนึ่ง
แตกก่อน
มึงตัวแพ้กูเนาะ
เอาบ่ สิว่าเจ้าของคนดอกเนาะ
เอาส่ำนี้เนาะ
ฮะ
บอกกันส่ำนี้ละ
เอานะครับจั่งใดก็ฝาก
เว้าหน่อยเด้
ฮะ
สู้ก็ว่าเว้าห่
บ
เอา
น่อย
เมื่อย
อีกบ่เอาอีกบ่พี่เบย
แต่ เออสู้ก็เว้ากันอีกเนี่ยเนาะ
แล่น
ตามมาเดียว
พี่ตั้มสวัสดีครับ ไปแล่น
พี่ตั้มสวัสดีครับพี่ตั้ม
ไปเรียนเอา
ไปแล่นก็
ถึงละ สั่น
ไปแล่นก็แล่นลัดก็ตั้งใจขยันแล่นแหน
เอ้ยกาแฟคนละแก้วโอ้ยฉา
่ ไป
อ๋อ เรียนมันเมีย
อืม
บ่มีคนคุมเนาะหัวหน้าค่ายก็บ่คุมเนาะ
เอากูถามแหน่ตอนนี้มีลูกจักคนบ่
สองคน
สองคนป๊าดกูทันได้ใช้อยู่นี่ กูสิทันใช้บ่วะนี่
นะ มีสองคน
ฮะ
ลูกกับแฟนเก่ามีสองคน
บ่
แต่แฟนใหม่ทันมีครับตอนนี้
แฟนใหม่มีจักคน
บ่มีครับบ่มี
บ่มีบ่
บ่มีแฟนครับ
แม่ยกหลายบ่มาอยู่หมอลำแม่ยกหลายบ่
บ่หลาย
หาให้กูจักคนแหน่นะ
มาอยู่ปีแรกบ่หลาย
หาให้กูจักคนแหน่ ได้บ่
ได้ได้ตอนนี้ไปเว้า
มีอยู่บ่
นอกรอบนอกรอบ
มีอยู่เด้
นอน
นอกรอบแม่นบ่
นอกรอบกูว่าแพ้นี่มันสิใหญ่กว่าเก่าเดะนี่
อือ
บ่แล้วง่ายดอกแพ้นี่
นอกรอบ
มัน
นอกรอบ
ตอนนี้อีกทางนึงอีก
<laughs> นอกรอบ
นอกรอบนอกรอบ
นะครับจั่งใดก็ฝากติดตามช่องแบงค์นนทชัย Official
มา
แอมเฮ็ดอันนี้ให้แน่
นะครับ
ช่องของหมู่ผมครับ
ครับผมฝากติดตามช่องแสนสะท้าน MyPK ด้วยนะครับผมนะครับ
มื้อนี้ก็ส่ำนี้ล่ะมื้อหน้าเรามาเล่นคลิปใหม่
แม่นครับผมเดี๋ยวมื้อหน้าเดี๋ยวผมสิกวนบักแบงค์ไว้ว่าผมสิเฮ็ดหยังไว้เบิ่งเด้อ
มันมีแนวกวนหลายมีแนวเรื่องเล่าหลายครับ
อันนี้มึงชกมวยกับกูบ่แบงค์ไป
บ่ได้เอานวมมาว่ะ
กลัวมาอยู่เทิงรถ
<laughs> มันก็วนเวียนมันก็เบียดตัวนี้ไหม
บ่เดะคือกูก็เลิกชกแล้วมึงก็
100ปอนด์กับ160ปอนด์
ฮะ จังใดก็ฝากติดตามด้วยนะครับคำพูดคำจาใดไม่สุภาพก็ขอกราบขอโทษขอประทานอภัยนะครับผม
ครับผม
ฝากกดไลค์กด Subscribe ช่องหมู่ผมด้วยนะครับ
ครับ
มันว่าคันถึงพัน sub มื้อใดมันสิซักเบ้าแก้ผ้าซักเบ้าโซ่รอบเมืองอุดร
บ่ แม่น บ่แม่นเลี้ยงก๋วยเตี๋ยวมึงถ้วยหนึ่ง
ฮะ โอเค
อืม
ก็ โอ้ย
โอ้ย
คุ้มบ่เนาะถ้วยเดียวนี่
เอาโอเคครับผม
ครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีครับ